ที่เขาไปเจอกลุ่มแบบ สันติพร้อมพัฒน์ เจอ
อ๋อ
ผู้กองแป้งอะ อะไรวะ <chuckles> ขอโทษนะบางทีแบบ
นะ ต้องไปเรียกว่าแป้ง
ธรรมนัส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 แล้วก็ไปเจอ
เออ
สุชาติตันเอ๊ยไม่ใช่ตันไม่ใช่ไม่ตันสุชาติไม่ตันสุ
เจ๊งเจ๊งเจ๊ง
ชาติชมกลิ่นชมกลิ่นอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
สุชาติชมกลิ่นเนี่ยเป็นคนชลบุรีเพราะผมอะมีคนที่รู้จักนามสกุลชมกลิ่นชมกลิ่นนะครับอยู่แถวๆเขาเรียกหนองแช่แว่นอะผมไม่รู้เขาแต่คนที่ผมรู้จักเนี่ยเขาอยู่หนองแช่แว่นหนองแช่แว่นเนี่ยมันอยู่ เลยพนัสนิคมขึ้นมาหน่อย อยู่ก่อนถึงพานทองอะไรประมาณเนี้ย ผมรู้จักคนเนี้ยนะครับแต่เขาชื่อเล่นชื่อเขียดนะครับแต่เขาแก่กว่าผมนะเป็นครูชื่อจริงๆเขาชื่อพัชราภรณ์ อะไรประมาณเนี้ย เอ๊ะพัชราหรือพัชไม่รู้ช่างมันโอเคแต่นามสกุลชมกลิ่นแน่ๆเอ๊ะแล้วมันก็มี เอ๊ะผู้จัดแต่ก่อนคนจัดรายการตอนปัจจุบันมาอยู่ช่อง9อยู่ไม่ใช่ช่อง9อยู่วิทยุของกสอสมทอะ96.5เลยอะ อันนั้นก็นามสกุลชมกลิ่นไม่ใช่เหรอวะไอ้เก่งอะ
ไป
พัชราภรณ์
พัชรพรเออว่ะ
เออมันก็มีที่มันจัดรายการกับไอ้นั่นน่ะไอ้บุ๋มปนัดดาอะ
นึกออกนึกออกเก่งนึกออก
เออไอ้เก่งอะแต่ก่อนมันอยู่แปซิฟิกกับผมแต่ก่อนก็
แปซิฟิกนะอืม
เออๆเอ๊ะเออทำไมไม่รู้ว่านามสกุลมันซ้ำกันเปล่าเออมันก็ชื่อพัชรากร
นามสกุลเก่ามาก
ไม่รู้มันเออไม่รู้ช่างแม่งเถอะแต่ว่า anyway
นามสกุลเก่าแก่
ไม่ไอ้เด็กก็ไอ้น้องธรรมศาสตร์ก็บอกพี่มึงใส่เสื้อเหมือนอนุทินมึงรวยเท่าอนุทินบอกว่าตัวไหนวะผมก็พยายามนึกนะไอ้ตัวดำๆขาวๆเลยของพี่ผมก็ดำๆขาวๆผมก็ถามเสื้อยืดเหรอมันบอกไม่ยืดเสื้อมีปกพี่ อ๋อตัวนี้ครับตัวนี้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 ไม่เหมือนคุณไปดูได้เลยแต่มันดำๆขาวๆนี่มันกล้วยกล้วยผมจะแจกกล้วยแจกกล้วยนี่มีหวีมีกล้วยมีหวีเสื้อตัวเนี้ยซื้อจาก
ใจเลย
อินโดนีเซีย ซื้อริมถนน ไม่ได้ซื้อร้านมีชื่อมีเสียง ซื้อริมถนนครับแต่ว่าพอดีมันอาจจะไปเหมือนกับอนุทินก็โอเคจบไม่เหมือนกันครับ ผมอะเทียบอนุทินไม่ได้หรอกครับด้วยเรื่องเงินทอง ไม่มีทางก็กลับมาเรื่องเดิม อนุทินเขาก็ เมื่อวานเขาก็เปิดตัวดีนะน้า ก็คือเมื่อวานตอนที่คุยกับน้าตอนที่ผมอยู่บนรถไฟฟ้าแล้วก็เสียงดังๆก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เขาเปิดตัวได้สวยนะครับสร้าง first impression ได้นะครับ first impression แปลว่า ความประทับใจครั้งแรก โอเคการดึงเอกนิตินะครับ ดึงเสี่ยโด่งอรรถพลฤกษ์พิบูลย์ดึงศิริศักดิ์พวงเกตุแก้วมาได้3คนเนี่ย ดูเก๋เลยนะน้าดูเก๋นะครับดูเก๋เลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ก็เขาก็จะวางอย่างที่บอกวางอรรถพลไว้ที่กระทรวงพลังงานนะครับเพราะว่าอรรถพลก็เป็นอดีต CEO ของปตท.นะฮะ แล้วก็วางเอกนิตินะครับ ไว้ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลัง นะครับ ก็โอเคเอกนิติก็ อายุเท่าไรเอง53 50ประมาณนี้53 54เนี่ยเขายังเหลืออายุราชการอีกเยอะเยอะพอสมควรนะครับ ส่วน ศรีศักดิ์พวงเกตแก้วเนี่ยก็อย่างที่บอกเคยเป็นอดีต ทูตอยู่ลอนดอนนะครับเคยเป็น ปลัดกระทรวงอะไรประมาณนี้ ก็สำหรับผมนะครับผม พอจะรู้จักศรีศักดิ์ บ้างนะบ้างเรียกว่าบ้างแล้วกันไอ้ความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยห่างกันมากก็ ห่างเคยสัมภาษณ์เขานิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ไม่ได้มากมายนะครับ ก็ ผมว่าเขาเก่งกว่า <chuckles> เก่งกว่ามาริษ 8,467 เท่านะครับ พูดตัวเลขได้ละเอียดยิบขนาดนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่า รัฐมนตรีใหม่นะครับที่คาดว่าจะประกาศได้วันนี้นะครับเพราะพรุ่งนี้ มันก็เป็นการพูดกันไปพูดกันมานะคาดเดาแล้วกันนะเขาก็คาดว่าพรุ่งนี้อาจจะเข้าเฝ้า
เราไม่รู้เราไม่รู้
คือจะกราบบังคมทูลก็เอาเป็นว่าเรื่องเข้าเฝ้าก็แล้วแต่จะโปรดแล้วกันนะครับก็ผมไม่ทราบก็แต่ว่าตอนแรกเขาอยากจะ ทูลเกล้ารายชื่อแต่เมื่อวาน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าทูลเกล้าหรือยังเพราะว่าข่าวไม่ออกคือผมว่าอนุทินเนี่ยก็ดีอย่างนึงที่ว่าถ้าเทียบกับทักษิณเนี่ย ทักษิณก็จะต้องบอกว่านี่นั่นก็จะต้องนั่นนี่นั่นนี่นั่นนู่นอะไรเงี้ยวันนี้ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัววันนี้ไปนั่นนี่นั่นนู่นนู่นนี่นั่นอนุทินเนี่ย ผมก็ไม่รู้เขามีอะไรที่ไปเก็บความลับหรอกนะคือจริงๆเวลาเรื่องเจ้าเรื่องนายอ่ะ
ไม่ควรพูด
ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าเรื่องเจ้าเรื่องนายเนี่ย แล้วแต่จะโปรดลงมานะครับอันนี้ผมยังเป็นคนโบราณอยู่ครับ เวลาพูดเรื่องเจ้าเรื่องนายเนี่ยต้องให้โปรดลงมาเราไม่สามารถจะไปกำหนดได้ว่าจะไปเข้าเฝ้าวันนี้ เอาง่ายๆใครที่เคยกราบบังคมทูลเพื่อจะ ขอ พระราชานุญาตหรือพระบรมราชานุญาต พูดง่ายๆคือเสด็จพระดำเนินเพื่อจะไป